เคเน็ตเทคโนโลยี ได้รับหนังสือรับรองการจดทะเบียนจากสคบ.เลขที่นร 0306/5616 ลงวันที่ 30 มีนาคม 2554 คณะกรรมการบริหารประกอบด้วย คุณถากร ธนสุริธร ประธานกรรมการ คุณยุพินชนะโรค รองประธานสายพาณิชยกรรม คุณวัชริยาสุทธิสว่าง รองประธานสายปฏิบัติการ คุณรมสุทธิสว่าง รองประธานสายพัฒนาธุรกิจและการต่างประเทศ คณะที่ปรึกษาประกอบด้วย อาจารย์ปิยะสุทธิสว่าง ประธานคณะที่ปรึกษา พลอากาศเอกวีรยุทธ์ ละวะเปาระยะ ที่ปรึกษาฝ่ายนโยบายและแผน รองศาสตราจารย์ดร.วรกรชำนาญไพศาล ที่ปรึกษาฝ่ายการตลาด อาจารย์สุภการชดีลาลัย ที่ปรึกษาฝ่ายพัฒนาธุรกิจ อาจารย์สัมพันธ์เสริมชีพ ที่ปรึกษาฝ่ายกฎหมาย ดร.สเตฟาน เพิร์กแมน เบอร์เกอร์ ที่ปรึกษาฝ่ายการต่างประเทศ ปรัชญาของเคเน็ตคือ ต้องไม่มีใครขาดทุน และต้องให้ความมั่นคงได้จริง วงจรชีวิตของธุรกิจโดยธรรมชาติ 80% ของธุรกิจในโลกนี้จะเป็นเหมือนกัน จะมีช่วงเปิดตัว ช่วงเติบโต ช่วงคงที่ และช่วงถดถอย เป้าหมายในการออกแบบของเคเน็ตคือ ความยั่งยืนโดยไม่มีการถดถอย โปรดติดตามชมว่าเคเน็ตทำได้อย่างไร แผนการคำนวณโบนัสของเคเน็ต Compensation Plan เคเน็ต นวัตกรรมทางการเงินที่ไม่มีความเสี่ยง รายได้ช่องทางที่ 1 กำไรขายปลีก หรือ Retail Profit สมาชิกจะมีกำไร 25% จากการขายสินค้า 2. โบนัสผู้บริโภค หรือ Consumer Bonus สั่งของเกิน 100 PV 10% ของคะแนนส่วนที่เกินจะเป็นโบนัสผู้บริโภค 3. โบนัสเบสิก กลุ่ม binary คืออะไร เริ่มต้นจากมีบุคคลคนหนึ่ง แนะนำให้เราเข้ามาในองค์กร binary องค์กร binary เป็นองค์กรที่ 1 จุดจะแตกออกเป็น 2 จุด สมมติว่าเราเองมีเพื่อนคนหนึ่งเข้ามาชื่อว่า B เราสามารถวางไว้ด้านซ้าย และ C วางได้ด้านขวา ถ้ามี D ขึ้นมาอีกหนึ่งคนจะต้องวางต่อจาก B หรือ C ก็ได้ upline เช่นเดียวกัน ในเมื่อเขาวางอีกข้างหนึ่งจนครบแล้ว หากมีคนใหม่เข้ามา เขาก็วาง U2 ต่อจาก B หรือ C C เองก็ตามแต่ หากมีแตกมาก็จะแตกได้เพียง2สายเท่านั้น กลุ่ม binary คิดคะแนนอย่างไร กลุ่ม binary จะแบ่งเป็น2ฝั่งซ้ายขวา การสั่งสินค้าของสมาชิกในแต่ละฝั่งเมื่อนำมารวมกันจะกลายเป็นคะแนนในฝั่งนั้น ยกตัวอย่างเช่นฝั่งซ้ายรวมได้ 4,000 คะแนน ฝั่งขวา รวมได้ 5,000 คะแนน ฝั่งเล็กฝั่งใหญ่คืออะไร ตัวเราเองจะมีสองฝั่งซ้ายขวา ฝั่งที่มียอดธุรกิจน้อยกว่าเราจะเรียกว่า weak leg หรือฝั่งเล็ก ฝั่งที่ใหญ่กว่าเราจะเรียกว่า strong leg หรือว่าฝั่งใหญ่ โบนัส basic เท่ากับ 20% ของยอดธุรกิจฝั่งเล็ก สูงสุด 500,000 บาทต่อเดือน รวมสูงสุดต่อรอบ 20% ของยอดธุรกิจทั่วโลก เพดานแบบ dynamic โบนัส basic จะเป็น 20% ของฝั่งเล็ก สูงสุด 500,000 บาทต่อเดือน ตัดจ่ายออกไป ฝั่งใหญ่ส่วนที่เหลือจะยกไปคำนวณในเดือนถัดไป ในกรณีที่ฝั่งเล็กมีคะแนนเกิน 5 ล้านคะแนน เมื่อตัดจ่ายไปแล้ว ยังเหลือคะแนนฝั่งเล็ก คะแนนที่เหลือนี้ไม่ตัดทิ้งแต่จะยกไปคำนวณเป็นโบนัสผู้บริหาร คะแนนฝั่งใหญ่ส่วนที่เกินก็ยกไปเดือนถัดไป การป้องกัน overpay overpay คืออะไร สองสาเหตุหลักที่ทำให้เครือข่ายล้มคือ 1. เกิดการอิ่มตัวในการลงทุนเปิดตำแหน่ง 2. Overpay หรือการจ่ายเงินเกินงบ บริษัทที่ทำแผนให้ Overpay จะจ่ายได้เร็วและแรงในช่วงเติบโต เมื่อเพดานสูงเกินจุด Overpay ก็จำเป็นต้องบ่ายเบี่ยงการจ่ายหรือล้มบริษัท เพดาน dynamic คืออะไร เส้นกราฟที่เห็นจะแสดงแกนนอนเป็นโบนัสและแกนตั้งคือจำนวนสมาชิก หากผลรวมโบนัส basic ไม่เกิน 20% ของยอดธุรกิจทั่วโลก เพดาน dynamic ก็จะไม่มีผลอะไร เมื่อผลรวมโบนัส basic มากกว่า 20% ของยอดธุรกิจทั่วโลก คอมพิวเตอร์จะดำเนินการ ลากเส้นขึ้นมาและกำหนด exponential curve เพื่อเป็นตัวคูณ เพื่อทำให้ผลรวมการจ่ายโบนัส basic เท่ากับ 20% ของธุรกิจทั่วโลก เป็นการป้องกันการจ่ายเงินเกินจนระบบล้ม หรือ ป้องกันการ overpay นั่นเอง 4. Bonus Matching Bonus Matching เท่ากับโบนัส basic ของผู้มีโบนัส basic สูงสุดจากทุกสายงานของท่าน มาดูองค์กร binary ของท่าน บุคคลที่ท่านวางถัดจากตัวท่านเองจะนับเป็นต้นของ Family ของท่าน ในกรณีก็มี 1 2 3 และ 4 ถ้าเราถอดโครงสร้าง binary หรือโครงสร้าง 1 แตก 2 ออกไป เราจะเหลือแต่โครงสร้าง Family ดูจุดที่มี basic bonus สูงสุดในแต่ละ Family หรือแต่ละสายงาน ท่านจะ matching กับจุดที่สูงสุดในแต่ละ Family ยกเว้นจากจุดที่ basic สูงสุด ซึ่งจะได้ matching ไม่เกิน basic ของท่าน ลองดูตัวอย่าง สมมติว่า A B C เป็นจุดที่มี basic สูงสุดในแต่ละกิ่งในแต่ละ Family และ D เป็นจุดที่มี basic bonus สูงที่สุด ในทั้งหมด โบนัสจาก A ท่านจะได้ 100% จาก B 100% จาก C 100% จาก D 100% แต่จะไม่เกิน basic bonus ของท่าน เฉพาะสายที่มี basic bonus สูงสุดเพียงหนึ่งสายเท่านั้น ตัวอย่างที่ 1 สมมติว่าท่านมี basic bonus 5,000 บาท A B C เป็นจุดที่มี basic bonus 100,000 และ D เป็นจุดที่มีโบนัส 200,000 บาท จาก A ท่านจะได้เต็ม 100,000 บาท จาก B 100,000 บาท จาก C 100,000 บาท และจาก D ท่านจะได้ 100% ของ D แต่ไม่เกิน basic bonus นั่นคือจาก D ท่านจะได้ 5,000 บาท ตัวอย่างที่ 2 เมื่อท่านมี basic bonus 300,000 บาท จาก A ท่านได้เต็ม จาก B ท่านได้เต็ม จาก C ได้เต็ม จาก D จะได้ 100% ของ D แต่ไม่เกิน basic bonus ของท่าน นั่นคือจากสาย D ท่านจะได้ 200,000 บาท ตัวอย่างที่ 3 ท่านมี basic bonus เป็น 0 จาก A ได้เต็ม จาก B ได้เต็ม จาก C ได้เต็ม แต่จาก D ท่านจะได้เท่ากับ D แต่ไม่เกิน basic ของท่านคือ 0 ดังนั้นในกรณีนี้จากสาย D ท่านจึงได้ 0 บาท ตัวอย่างที่ 4 ถ้า A B C D ใหญ่เท่ากันพอดี 4 สายจะเกิดอะไรขึ้น หลักการคำนวณจะคิดเช่นเดียวกันนั่นคือ A B C ได้เท่า 100% แต่สาย D เราจะเลือกสายใหญ่สุดมาเพียง1สาย ในกรณีที่เท่ากันทั้งหมด คอมพิวเตอร์จะสุ่มเรียกมา 1 สายเท่านั้น และให้คะแนนในเกณฑ์ที่เหมือนเดิมนั่นคือไม่เกิน basic ของท่านก็คือ 0 จุดเด่นของโบนัส matching แบบ Knet ส่งเสริมการทำงานแนวลึก นั่นคือทำงานกับคนเอาจริง เมื่อคนที่จริงจังทำงานด้วยกันงานจะกลายเป็นเรื่องสนุก ซึ่งทำให้เกิดสัมพันธภาพอันดีและความมั่นคงในองค์กรนั่นเอง ข้อ 2 ป้องกันการวาง stack ซึ่งเป็นการป้องกันการเอาเปรียบของคนที่ใช้เงื่อนไขของแผนวางตัวแทนตัวเองไว้เพื่อดักโบนัส matching จนครบทุกชั้นเพื่อไม่ให้ขึ้นสู่ upline การป้องกันการวาง stack จะทำให้ผลงานของท่านไม่สูญหายเมื่อท่านได้ add เพื่อนเข้ามา1คนและทำงานกับเขาอย่างเต็มที่ ข้อ 3 ไม่มีเงื่อนไขในการรับ matching ทำให้มีแรงกดดัน และไม่มีการลงทุนแอบแฝง 5. โบนัสผู้บริหาร Executive Bonus เมื่อมีผู้ที่มีคะแนนฝั่งเล็กเกิน 5 ล้านคะแนน คะแนนส่วนฝั่งเล็กของทุกคนจะนำมาบวกกันและนำคะแนนฝั่งเล็กของท่านเป็นตัวตั้งหารด้วยผลรวมทั้งหมด คูณด้วย 1% ของ BV ทั่วโลก จะออกมาเป็นโบนัสผู้บริหารจ่ายปีละ 1 ครั้ง กติกาเพื่อรับโบนัสมีข้อเดียวคือใช้สินค้าเดือนละ 100 PV หรือประมาณ 400-500 บาท ซึ่งจะพอดีกับการบริโภคให้หมดในรอบ 1 เดือน หากว่ายังไม่ถึง 100 บาทในรอบนั้น จะไม่ตัดทิ้งและจะเก็บสะสมไว้คำนวณในรอบถัดไป จุดเด่นของการใช้สินค้า 100 PV คือ จะไม่มีของเหลือ ซึ่งทำให้ไม่มีใครขาดทุนใน Knet การตัดจ่ายโบนัสจะตัดจ่ายในวันที่ 15 และวันสุดท้ายของเดือน และนำเข้าบัญชีวันที่ 22 และวันที่ 7 หยุดทำรายได้ไม่หยุด จริงหรือไม่ เราลองเปรียบเทียบอาชีพอื่นและ Knet สมมุติว่ามีรายได้เดือนละ 100,000 บาท เดือนที่2ยังคง 100,000 เดือนที่3ยังคง 100,000 แต่แล้วก็มีเหตุที่ทำให้ต้องหยุดอะไรจะเกิดขึ้นกับรายได้ของทั้งสองคน มาดูที่มาของรายได้กัน อาชีพอื่นหากรายได้นั้นขึ้นอยู่กับการทำงานของตัวเอง เมื่อตัวเองหยุดทำงานรายได้ก็ย่อมหยุดด้วย แต่ใน Knet รายได้เกิดจากตลาดหรือการซื้อกินซื้อใช้ตามความต้องการจริงของกลุ่มสมาชิก ดังนั้นในขณะที่อาชีพอื่นรายได้เป็นศูนย์แล้ว แต่ Knet ยังมีรายได้อย่างต่อเนื่องไปทุกเดือน เป็นผลให้ หยุดทำรายได้จึงไม่หยุด แนวคิดด้านผลิตภัณฑ์ ต้องเป็นผลิตภัณฑ์ ที่มีความจำเป็นในชีวิตประจำวัน เพราะไม่มีสมาชิกคนใดขาดทุน จากการบริโภคสินค้าจำเป็น Knet แบ่งสินค้าเป็น 6 กลุ่ม กลุ่มดูแลผิวหน้าหรือ Facial Care ในชื่อ La Nutrif กลุ่มดูแลร่างกาย กลุ่มดูแลสุขภาพ กลุ่มดูแลความสะอาดบ้านเรือน กลุ่มเกษตรกรรม และกลุ่มเทคโนโลยี สินค้าแต่ละกลุ่มจะได้รับการจัดวางให้สอดคล้องกับระยะต่างๆของธุรกิจ ในระยะเปิดตัวจะเป็นการวางตลาดด้วยสินค้ากลุ่ม Facial Care ระยะเติบโตเป็นกลุ่ม Body Care และ Home Care ระยะคงตัวจะเป็น สินค้าเกษตร สินค้าเทคโนโลยี และโครงการทำที่ไหนขายที่นั่น ในระยะยั่งยืนจะเป็นการนำสินค้าท้องถิ่นของประเทศนั้นๆ บวกกับสินค้าที่ Export หรือ ส่งออกจากประเทศไทยเข้าทำการตลาดในพื้นที่ของประเทศนั้นๆ ผลิตภัณฑ์ของ Knet มีคุณสมบัติอย่างไร รูปลักษณ์ต้องตา ราคาต้องใจ คุณภาพหายห่วง นี่เป็นรูปโมเดล 3 มิติในการออกแบบ packaging หรือบรรจุภัณฑ์ของผงซักฟอกลอน ผงซักฟอกสูตรเข้มข้นของ Knet โมเดล 3 มิติของการออกแบบยาสีฟันเคเดน สุดยอดยาสีฟันจาก Knet โมเดล 3 มิติของการออกแบบ Body Care Set แชมพู conditioner body wash และ body lotion
สินค้าเด่นจาก Knet ผู้สูงอายุส่วนใหญ่จะประสบปัญหาโรคเหงือกอักเสบ และจะสูญเสียฟันในที่สุด สาเหตุเนื่องจากการสะสมของสารเคมีบางอย่างเป็นเวลาหลายสิบปี เคเดนยาสีฟันสูตรพิเศษจาก Knet ที่นอกจากการทำความสะอาดฟันและถนอมเนื้อเยื่อในช่องปากแล้ว ยังเน้นการแก้ปัญหาการเสื่อมสภาพของเหงือกอีกด้วย ผงซักฟอกสูตรเข้มข้นลอน ต้นแบบผงซักฟอกในอนาคต ขจัดคราบสกปรกได้หมดจด โดยไม่ทำลายเนื้อผ้า ป้องกันสิ่งสกปรกย้อนกลับ เพิ่มความขาวและสดใส ไม่มีสารที่เป็นอันตรายต่อผิวหนัง ไม่เหม็นอับแม้ตากในที่ร่ม หรือตากตอนกลางคืน ย่อยสลายตัวตามธรรมชาติ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม Clarifying Toner Gel นวัตกรรมในรูปเจลเนื้อเบา ที่เปี่ยมด้วยคุณค่าของ Witch Hazel และ Purisoft โดยปราศจากแอลกอฮอล์ ช่วยปรับสภาพผิวหน้ากระชับรูขุมขนหลังการล้างหน้า เพื่อเตรียมความพร้อมและเพิ่มประสิทธิผลของการบำรุงในขั้นตอนมอยเจอไรเซอร์ คุณจะรู้สึกได้ถึงความสดชื่นแม้ในครั้งแรกที่ได้ใช้ Mesosoft Skin Perfecting Serum อีกระดับของการคืนความอ่อนเยาว์ให้ผิวอย่างแท้จริง ด้วยคุณค่าสารสกัดที่อุดมด้วยสารบำรุงจากธรรมชาติ ภายใต้กระบวนการทางเทคโนโลยีชีวภาพชั้นสูง เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการฟื้นฟูเซลล์ผิวหน้าให้เอิบอิ่มสมบูรณ์ ชะลอความเสื่อมของเซลล์และต่อต้านริ้วรอย ช่วยทำให้ผิวของคุณดูสดใสและอ่อนกว่าวัยอยู่เสมอ เห็นผลภายใน 1 สัปดาห์
รางวัลท่องเที่ยว สำหรับสมาชิกที่มีแต้มสูงสุดตามงบรางวัลท่องเที่ยวประจำปี รางวัลรถยนต์ สำหรับแต้มสูงสุด 20 อันดับแรกจะจับสลากในงานแรลลี่ประจำปี งานที่ต้องทำในธุรกิจทั่วๆไปมีดังนี้ งานหลักนั่นคือการสั่งสินค้าการชำระเงินและการขยายกลุ่มและงานรองคือการส่งของการยืมเงินการทวงเงินการไปประชุมการจัดประชุมและการเดินทางใน Knet เราจะให้คอมพิวเตอร์ทำงานแทนทั้งหมด เหลือเพียงงานหลัก3งาน ก็จะได้รับการปรับปรุงให้กลายเป็นขั้นตอน3ง่ายหรือ Easy Tree การสั่งสินค้าอย่างสะดวกรวดเร็วเพียงคลิกเมาส์ การชำระเงินที่ 7-Eleven ใกล้บ้าน การขยายกลุ่มง่ายดายด้วยเวลาไม่ถึง1นาที ทั้งหมดนี้เราเรียกว่าขั้นตอน3ง่ายหรือ The Easy Tree เมื่อ แผนง่ายไม่ซับซ้อน ก็จะไม่มีกับดักเพื่อไม่จ่ายโบนัส เมื่อไม่มีผนังให้เปิด ก็จะไม่มีหลุมพรางให้สมาชิกต้องลงทุน เมื่อซื้อสินค้าที่ใช้อยู่แล้วก็จะไม่มีการขาดทุนเพราะต้องซื้อของมาทิ้ง เมื่อให้ระบบทำงานแทน ก็จะไม่มีค่าใช้จ่ายแอบแฝง เมื่อทำงานที่บ้าน ก็จะไม่ต้องทอดทิ้งครอบครัว จากเหตุผลดังกล่าวนี้ จะทำให้วงจรธุรกิจ ของ Knet มีความยั่งยืนได้จริง ตามปรัชญาของ Knet ต้องไม่มีใครขาดทุน และต้องให้ความมั่นคงได้จริง Knet นวัตกรรมทางการเงิน ที่ไม่มีความเสี่ยง